เมื่อราวเกือบ30 ปีที่แล้ว ลุงเกษมเคยเข้าไปเดินป่าและสำรวจพื้นที่แถวแถวคลองป่าหมาก ที่อยู่ลึกเข้าไปจากเขื่อนเขาแหลม จนเกือบจะติดชายฝั่งพม่า ร่วมกับเพื่อนๆ3 คนและพรานเก่าในท้องถิ่นอีก2 คน และมีลูกหาบที่เป็นชาวบ้านอีก2 คนรวมกันแล้วก็8 คนพอดี ไม่ได้เป็นเรื่องของหน่วยงานไหนแต่ว่าเป็นเรื่องของคนเมืองที่มีฐานะดี ที่อยากจะเข้าไปเดินป่าล่าสัตว์และเป็นสิ่งที่นิยมกันมากในสมัยก่อนนั้น ตามที่เคยได้ยินมาว่ามีสัตว์ป่าหายากหลายชนิด และเคยเห็นกันมาแล้วด้วยตาของตัวเอง จากการที่ชาวบ้านล่าเอาออกไปได้ จึงได้ดันด้นอยากจะเข้ามากันมาก ซึ่งคลองป่าหมากนั้น เป็นคลองเล็กๆที่แยกตัวออกไปจากลำน้ำพิขี้ใหญ่ ที่ไหลลงมาสู่ตัวเขื่อนที่สร้างเสร็จไปเมื่อไม่กี่ปี การเดินเท้าเข้าไปเป็นไปด้วยความยากลำบาก และต้องใช้เวลาเดินเท้าถึง3 วัน 3 คืนแบบไม่ได้พัก ผ่านอันตรายและขวากหนามมากมายกว่าจะถึงที่หมายที่ตั้งใจกันไว้ แต่นั่นไม่ได้เป็นอุปสรรคกับคณะของคุณเกษมแต่อย่างใด ที่ต้องลำบากพากันเข้าไปลึกขนาดนั้น ไม่เฉพาะสัตว์ที่ต้องการที่จะล่าเท่านั้น แต่ว่ามันเป็นเขตที่ลับตาจากสายตาของเจ้าหน้าที่เพราะไม่มีทางที่จะคิดได้ว่า จะมีใครกล้าเข้าไปเหยียบย่าง ในพื้นที่ที่ลึกและห่างไกลเช่นนั้นได้ เมื่อเข้าไปถึงที่หมายก็จัดเตรียมที่พักกันจนเสร็จสรรพ โดยมีเต็นท์ที่สำหรับเก็บข้าวของเสบียงไว้ด้านล่างส่วนคนจะพักกันอยู่บนนั่งห้างบนต้นไม้ เหมือนที่ทำกันมาตลอดเส้นทางเพื่อความปลอดภัย แต่ว่าจุดนี้จะดูมั่นคงและก็ปลอดภัยมากกว่า สามารถใช้ผลัดเปลี่ยนกันเป็นที่หลับนอนได้ ซึ่งหลักๆก็คือลูกหาบ2 คนที่อยู่ประจำ ทั้งเฝ้าเสบียงอาหารและอยู่เฝ้าทำอาหารให้กับทุกคนด้วย ส่วนคนที่เหลือก็จะพากันออกเดินหาตามล่าสัตว์ตามที่ต้องการ รวมกระทั่งสัตว์ที่จะนำมาเป็นเสบียงอาหารด้วย ค่ำคืนแรกที่ไปถึงก็พากันพักผ่อน กันจนหายเหนื่อยดีรุ่งเช้าก็ออกตามล่าสัตว์ป่าตามที่ต้องการทันทีเพื่อไม่ให้เสียเวลา ที่ต้องการนั้นก็คือแค่หนังที่จะนำเอาออกไปได้อย่างสะดวก วันแรกไม่พบกับสัตว์แปลกๆแม้แต่ตัวเดียว ได้เพียงแค่อีเห็นสัตว์ที่พอจะนำมาเป็นอาหารเสบียงได้ ระหว่างที่อยู่ในป่านั้นจะมีเสียงแปลกๆของสัตว์ ที่ส่งเสียงดังมาตลอดระยะเวลา แต่เสียงบางอย่างพรานสองคนก็คือพรานนำกับพรานลอยนั้น บอกว่าไม่เคยเห็นตัวมันมาก่อน ว่ามันเป็นสัตว์ชนิดใดกันแน่ แต่ได้ยินเกือบทุกครั้งที่พากันเข้ามาล่าสัตว์ แต่ว่ามันไม่เคยโผล่เข้ามาให้เห็นใกล้ๆแม้แต่ครั้งเดียว หลังจากที่พากันออกไปเดินสำรวจอยู่2 วันเต็มๆ ก็ยังไม่พบสัตว์หายากตามที่ต้องการ แต่ก็ไม่ได้สร้างความย่อท้ออะไรให้กับกลุ่มของคุณเกษมและเพื่อนๆ ได้หรือไม่ได้นั้นเป็นอีกเรื่องสำหรับการเดินป่ามาหลายที่แล้ว การได้เปิดหูเปิดตาและพักผ่อนชมธรรมชาตินั้นเป็นสิ่งที่ต้องการมากกว่านัก เพราะว่ามีเวลาอยู่ในป่านั้นถึงเกือบอาทิตย์กว่าๆเลยทีเดียว วันที่3หลังจากอาหารเช้าคุณเกษมกับพวก ก็ออกเดินเท้าตามล่าหาสัตว์ป่ากันอีกเหมือนอย่างปกติ และต้องการอยากจะเข้าไปให้ถึงฝั่งพม่า จึงได้รีบเร่งฝีเท้ากันมากขึ้นกว่าเดิม ระหว่างทางก็ได้ไปเจอกับแมวลายหินเข้า แมวชนิดนี้ มันเป็นแมวพันธุ์ที่ดุร้ายมากกว่าเสือและหายากมาก แต่ว่ามันก็ไม่พ้นจากคมกระสุนปืนไปได้ สุดท้ายก็ถูกถลกหนังทาด้วยยางไม้บางชนิดตามแบบฉบับของพรานป่า ห่อใส่ย่ามเอากลับมาด้วยความพึงพอใจ ทั้งกลุ่มของคุณเกษม และพรานสองคนที่นำทางไป หลังจากที่สำรวจไปจนทั่วแนวชายแดนจนพอใจก็พากันเดินทางกลับที่พัก รีบเร่งฝีเท้าเพราะเกรงว่าจะมืดค่ำกลางทางซะก่อนจะทำให้การเดินทางนั้นลำบาก ระหว่างทางก็เกิดเสียงร้องแปลกๆขึ้นรอบๆด้าน และมันเริ่มจะดังมากกว่า จากที่เคยได้ยินในทุกวันที่ผ่านมา จนเมื่อใกล้ที่พัก สายตาของคนทั้งหมดก็เห็นสภาพที่แทบจะไม่เชื่อสายตา ข้าวของกระจัดกระจายไปทั่ว และลูกหาบสองคนนั้นนอนตายอยู่ เลือดสดๆแดงฉานไปทั่วบริเวณนั้นตามลำตัวถูกกัดฉีกเนื้อหนังหายไปบางส่วนเหมือนกันทั้งคู่ ดวงตาเบิกถลนเหมือนกับว่าตกใจสุดขีด ก่อนจะออกไปล่าสัตว์ก็ได้สั่งเอาไว้ทุกครั้งว่าห้ามสองคนนั้นลงมาจากนั่งห้างเด็ดขาด จนกว่าพวกตนจะกลับมาถึง ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นถึงได้ลงมาจากนั่งห้างแล้วมาตายแบบนี้เข้า พรานทั้งสองบอกว่ามันคงจะเป็นฝีมือของเสือที่สามารถทำแบบนี้ได้ แต่ถ้าเป็นเสือทำไมถึงได้ลงมาหรือว่าลงมาแล้วเจอเข้ากับเสือก็ไม่น่าจะใช่ เพราะนี่ลงมาพร้อมกันถึงสองคนเลย เรื่องเสือไม่ได้ทำให้คนที่ชอบเดินป่า กับพรานตกใจอะไรกันมากนัก แต่ว่าเรื่องที่มีคนตายพรานทั้งสองยังไม่รู้ว่าจะจัดการยังไงดี สุดท้ายก็เลยตัดสินใจช่วยกันหามเอาร่างนั้น ไปวางไว้ห่างจากนั่งห้างอยู่พอสมควร คุณเกษมกับเพื่อนก็แปลกใจว่าทำไมไม่เผาหรือว่าฝังเอาไว้ ก็เลยมารู้ภายหลังว่าเสือมันจะกลับมากินเหยื่ออีก มันกลับมาก็จะได้ฆ่ามันได้ แต่ในค่ำคืนนั้น ตั้งแต่ช่วงหัวค่ำไปยันสว่าง ก็ไม่เห็นว่าจะมีวี่แววเสือกลับมากินเหยื่อ เลยตัดสินใจฝังร่างของทั้งสองไว้ แล้วก็เก็บข้าวของเดินทางกันกลับ ทุกคนต้องช่วยกันแบกหามสัมภาระ เพราะว่าลูกหาบนั้นไม่มีแล้ว ระหว่างทางก็ยังมีเสียงร้องแปลกๆดังมาตลอด แต่ที่หลอนไปกว่านั้นก็คือ เสียงที่จำกันได้สนิท นั่นก็คือเสียงของลูกหาบทั้งสอง ที่ร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวด ดังอยู่นานจนขนลุก การตายที่ไม่ธรรมดาของทั้งสอง พรานบอกว่ามันจะเฮี้ยนมาก หรือเรียกอีกอย่างก็คือการตายโหงนั่นเอง แต่ว่าพรานนำและพรานลอยก็มีวิชาอาคมอยู่พอสมควร เพราะต้องมีไว้บ้างในยามที่เข้าป่าไปล่าสัตว์ และก็เคยพบเจอมาแล้วมากมาย จึงไม่ได้หวาดกลัวอะไรแม้แต่น้อย ทำให้คุณเกษมและเพื่อนๆสบายใจขึ้นมาได้หน่อย ใกล้ค่ำก็พากันหยุดพักตรงจุดที่ทำนั่งห้างกันไว้ตอนที่เข้าไป เสียงแปลกๆกับเสียงร้องก็ยังคงดังไม่หยุด แถมกลับดังมากยิ่งขึ้น จนพรานนำต้องทำพิธีบางอย่างขึ้น จนเสียงนั่นเริ่มเงียบหายไปในที่สุด หลังจากนั้นก็ช่วยกันทำอาหารและกินกันจนเสร็จเรียบร้อย ก็พากันปีนขึ้นไปนั่งพักบนนั่งห้าง ก่อนที่พรานนำจะได้ขึ้นไปก็ทำพิธีขึ้นมาอีกครั้ง โดยเอากิ่งไม้เล็กๆไปปักไว้ที่สี่ทิศ รอบๆที่พักหลังจากที่พร่ำบนคาถาอาคมจนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทำให้ทุกคนเบาใจขึ้นมาก ว่าจะปลอดภัยมากขึ้น สัตว์ป่านั้นไม่ได้กลัว แต่ว่ากลัวสิ่งเร้นลับมากกว่าสำหรับกลุ่มของคุณเกษมและเพื่อน เกือบ4 ทุ่ม ทุกคนก็ได้ยินเสียงพูดคุยและฝีเท้าดังใกล้เข้ามา จนพากันแปลกใจว่าใครกันมาเดินเอามืดมืดค่ำๆแบบนี้ได้ จนเมื่อเห็นกลุ่มคนสี่คนที่กำลังหามร่างของอีกคนมาด้วยแคร่ไม้เล็กๆ ก็รู้ว่าเป็นเจ้าหน้าที่เพราะดูจากชุดและเสื้อผ้าที่ใส่ ทุกคนก็ต้องตกใจเมื่อรู้ว่าเป็นเจ้าหน้าที่แต่ว่าทำอะไรไม่ได้แล้ว กลุ่มของเจ้าหน้าที่เดินเข้ามาเห็น เต็นท์ที่เก็บข้าวของอยู่ด้านล่าง แล้วก็มองขึ้นมาบนต้นไม้ ก็พบว่ามีกลุ่มของคุณเกษมและพรานสองคนอยู่บนต้นไม้นั่น จึงได้ร้องถามและตอบโต้กันไปมาอยู่สักครู่ ก่อนที่เจ้าหน้าที่ทั้งสี่คน จะสั่งให้ทั้งหมด โยนปืนแล้วก็ลงไปจากนั่งห้างที่ตนนั้นอยู่ ในช่วงเวลานั้นทำได้แค่เพียงทำตามคำสั่งเท่านั้น คุณเกษมกับเพื่อนแล้วก็พรานลอยก็เลยโยนปืนลงไปแล้วทยอยกันปีนลงไปด้านล่างจนหมด มีเพียงแค่พรานนำ ที่แกล้งนอนหลับอยู่กับพื้นบนนั่งห้าง ที่ใหญ่จนคนที่อยู่ด้านล่างไม่สามารถจะมองเห็นได้ ปืนก็ยังกำไว้แน่นไม่ได้โยนลงไปด้วย เพราะรู้สึกแปลกๆว่าทำไมเจ้าหน้าที่ถึงไม่มีอาวุธปืนติดมือกันมาเลยแม้แต่คนเดียว แอบมองเห็นสายตาของเจ้าหน้าที่ ที่แสยะยิ้มแบบแปลกๆมองไปทางคนที่ลงไปทั้งหมด ก่อนจะสั่งให้ทุกคนนั้นเดินนำหน้าออกไปก่อน และหันหลังเดินตามไปห่างๆจนพ้นเขตที่ได้ลงอาคมปักกิ่งไม้เอาไว้ ก่อนเจ้าหน้าที่ทั้งหมดจะค่อยๆเปลี่ยนร่างไปเป็นเสือลายพาดกรขนาดใหญ่ บ่งบอกว่ามันสมบูรณ์เต็มที่ โตเต็มวัยมากเพราะขนาดใหญ่ยาวกว่า7 ศอก พลานนำรีบลุกพรวดขึ้น ยกปืนยิงใส่เข้าไปที่เสือนั่นทันทีแบบไม่ให้ทันตั้งตัว ปัง กระสุนของพลานนำที่ลงอาคมไว้ทุกนัดก่อนจะเข้าป่าเสมอ พุ่งเข้าไปที่ท้ายทอยของเสือสมิงนั่นจนฝังใน มันถึงกับหน้าทิ่มลงไปกับพื้นทันที ด้วยความใหญ่โตขนาดนั้นกระสุนไม่สามารถที่จะให้มันตายได้ทันทีเช่นกัน มันลุกพรวดขึ้นแล้วก็หันขึ้นมามองพลานนำที่อยู่บนนั่งห้างด้วยความอาฆาตแค้น ก่อนจะหันกลับไปทางกลุ่มของคุณเกษมกับพลานลอย ที่ตกใจพากันยืนตัวแข็งทื่ออยู่เพราะไม่เคยเจอกับเสือที่ตัวใหญ่ขนาดนี้มาก่อน มันพุ่งกระโจนเข้าใส่คุณเกษมทันทีที่อยู่ใกล้สุด แต่ก็ถูกพลานลอยผลักออกไป ก่อนจะแทงเข้าไปที่เสือสมิงนั่นด้วยมีดอาคมจนมิดด้าม ส่วนล่างของพลานลอยก็ถูกกรงเล็บและคมเขี้ยวเข้าไปด้วยแต่ว่าบาดแผลไม่ลึกมากนัก มีดอาคมถูกแทงกระหน่ำซ้ำแล้วซ้ำอีกอย่างไม่ยั้ง จนเสือสมิงนั่นฟุบลงกับพื้น นอนดิ้นพล่านไม่มีเสียงเล็ดลอดออกมาแม้แต่แอะเดียว ชักกระตุกเลือดสดๆทะลักออกจากปากและจมูก รวมกระทั่งบาดแผลราวกับก๊อกน้ำ เพียงครู่เดียวก็แน่นิ่งไปคุณเกษมกับเพื่อนนั้นตกใจ จนพากันวิ่งกลับไปแล้วก็ปีนขึ้นไปอยู่บนห้างด้วยความรวดเร็ว เมื่อเห็นว่าเสือนั่นตายเรียบร้อยแล้ว จึงได้รีบพากันลงมาช่วยพลานลอยขึ้นไปบนนั่งห้าง ทำแผลกันจนเสร็จ แต่ก็ยังอยู่ในความตกใจกันไม่หาย พลานสองคนแกเฉยๆไม่ได้รู้สึกอะไรเลย แต่ว่ามันเป็นเรื่องที่น่าทึ่งกับคุณเกษมและเพื่อนๆมาก เพราะไม่เคยเจอกับเสือสมิงมาก่อน แต่พลานสองคนแกบอกว่าเคยเจอมาแล้วแต่มันไม่เหมือนกับครั้งนี้ ที่นับว่ามันฉลาดในการหลอกล่อเหยื่อเอามากๆจนไม่สามารถที่จะปฏิเสธคำสั่งของมันได้เลย นับว่าเป็นประสบการณ์สุดเหลือเชื่อของกลุ่มคุณเกษม และแปลกใหม่สำหรับพลานนำและพลานลอยไปด้วย